นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด LINE OPEN CHAT นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับผู้การการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction นะครับวันนี้เราจะมา reaction รายการ E.M.S Earth Mix Space นะครับผมกับ Earth Mix ทำเป็นเท่นะครับกับเครื่องเล่น Iron Man ไอ้ที่มันเป็นเครื่องเล่นที่เป็นน้ำพุ่งๆที่ขาแน่นอนนะครับผมอ่ะเราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่หกนะครับผมก่อนที่ อี พี ที่เจ็ดจะมาในวันนี้เนาะเราก็ลง อี พี ที่หกก่อนละกันนะครับผมก็ขอโทษที่หายไปช่วงนึงนะเพราะงานหนักมากจริงๆครับช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะแบบว่าลงมาช้านิดนึงนะครับผมอ่ะแต่นี้ตอนนี้มาแล้วนะครับผมถือว่ามาฉลองสงกรานต์ด้วยแล้วกันแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะครับผมพบแต่สิ่งที่ปรารถนาไว้นะครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังตามที่คิดไว้นะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขตลอดทั้งปีนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมกับ E.M.S EarthMix Space นะครับ อี พี ที่หกนะครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนทาง GMMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับผมกับ E M S EarthMix Space Season สอง อี พี ที่ หก ครับ ไปเลย
ครับเราก็กำลังรอเล่นเครื่องเล่นไอรอนแมน
ไอรอนแมน
พี่เอิร์ธเป็นไงคิดว่าเขาจะได้ไหม
เขาดูมุ่งมั่นและเขาดูเรียนรู้ไวเขาจะทำได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
เฮ้ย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 
เสียง
ดังมาก ฉันว่าฉันกรีดดังแล้วนะ
เฮ้ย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  ลูกเล่น
เรียกเขามีลูกเล่นจ้า เรียกเขาว่าไอรอนแมน
ภาพที่เราคิดไว้ตอนเล่นเป็นอย่างนี้ไหม
เหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้แหละ
E M S Earth Space Season สอง
เอาล่ะเอาล่ะแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับรายการ
เย็บปักถักร้อย
อ๋อไม่ใช่
ตอนนี้นะครับอยู่กับรายการกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับ เราอยู่กับรายการ E M S EarthMix Space เราอยู่ที่ไหนกันมิก
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมราวินทาแล้ว
ก็คือเทปนี้นะฮะเป็นเทปที่ตามใจมิกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเล่านิทาน
สามนาทีกันก็คือเดี๋ยวเราจะเล่านิทานโดยใช้คำทั้งหมดที่อยู่ในนี้ภายในสามนาที ฮึบนี่ มิก กาละครั้งหนึ่งนานแล้วมีเด็กสุดหล่อน่ารักกินเก่ง ขี้เล่นอ่ะของคุณ
กาละครั้งหนึ่งนะ
แผ่นนี้เอาไป สวรรค์สรรสร้างเขาขึ้นมาเรียกว่าสวรรค์นะ อ่ะดีดีดี เออมาช่วยหน่อยทันใดนั้นเขาได้เจอกับคนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วก็คำต่อไป โอ้ยแล้วเขาสองคนได้ชวนกันไปกินข้าวเขา หลับ ทันใดนั้น
มีอะไร
เขาก็รักกันเหรอ ไม่เกี่ยวกับว่ารัก เออเขาก็รักรักกับอะไร
รักลูก
ไม่เขาไม่รักกัน
กูรักกูรักกูรักลูก
รักแต่แมวไม่บอกนะว่ารักอะไรแต่รักแบบสับเลยเขาทั้งคู่เนี่ยนอนแล้วเขา
ขอคำนิยามคำว่าแบบสับ
แบบสับแบบสมมติว่า แบบเนี้ยแบบสับแบบสับคือยัง ทันใดนั้นเขาก็หมายถึงว่าเขารักโรงแรมแบบสับเพราะมันเป็นโรงแรมที่นอนให้เขา แล้วทันใดนั้น ทันใดนั้น หลังจากที่เขาออกจากโรงแรมไปเขาก็เจอกับนรกไม่ได้มันต้องหยิบทีละคำ
แล้วก็ ขออ้าง นี่ไงฉันก็จีบให้แกฉันอยากเห็น
อ่ะเขาก็ไปเจอกับนรกแต่ว่าลุง ลุงเจ้าของโรงแรมชื่อลุงจิม ทันใดนั้นน้องน้ำขิงน้องน้ำขิงเป็นหลานลุงจิมคือเขาสองคนก็เดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันแล้วทันใดนั้นเขาก็ไปเจอกับเอิร์ธมิกที่ภูเขานี้หลังจากนั้นเขาก็หนึ่งสองสาม
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอเล่นเครื่องเล่นไอรอนแมน
เอาล่ะเอาล่ะ ไอรอนแมน
หรือที่เขาเรียกว่า
ไปบอสเออตื่นเต้นไหม
ก็คือว่าเทปนี้เป็นเทปที่ตามใจมิกนะฮะก็เลยมิกเขาอยากมาแบบว่าเป็นไอรอนแมนสักหน่อยอะทำไงนี่เหรอ
ไม่คิดว่ามิกจะเล่นเครื่องนี้
ฮะ
พร้อมทรงตัวยัง
เราคนตัว
ซ้อมทรงตัวมากก็คืออย่างที่บอกว่าแบบปกติแล้วเราคนที่ชอบเล่นเกมหวาดเสียวหรืออะไรหวาดเสียวหวาดเสียวก็จะเป็นพี่เอิร์ธไง
เออ
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากมาเวฉีกบ้างเราอยากเป็นคนที่จะเลือกก่อน
แล้วแกก็ฉีกเกิน แกฉีกทำไม
ไม่คิดว่ามิกจะเลือกเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมก็อยากเล่นอะไรแปลกๆพิสดุงพิสดารกับเขาบ้าง
แล้วถ้าไม่ฉีกต้องไปเล่นอะไร
เออ
จำจิ้มมะเขือปอบอะ
ไม่เคยพอ
ภาพในหัวของตัวเองคิดว่าการขึ้นของเราจะเป็นยังไงบ้าง
คิดภาพในหัวไว้ชัดมาก
อะไร
มาก
อะไร
มาก
อะไร
คิด มึงก็หยุดเล่นกับมัน ภาพในหัวมันวันนี้คือชัดมาก
เออ
กูจะต้องเล่นไม่ได้กูจะต้องพังงังพังงอหรืออะไรทุกอย่างเหมือนทุกครั้งอะไรเงี้ย
เออ เออ
พังงังพังงอก็คือว่าคิดว่าทำได้ไหม
เยอะ
อ่า
พี่ professional เหรอ
เก่ามาก
อ่ะแล้วท่าพี่เอิร์ธจะเป็นยังไงท่าพี่เอิร์ธจะเป็นยังไง
สุด
นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน
เออ
ต้องลองดูแต่ลองแค่ลงน้ำไม่เฉยไม่ลองเล่นไอรอนแมน
นะ ฮะ
เอ้า
ฮะ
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 ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะแต่มีหวั่นใจกลัวไม่ขึ้นเหรอ
แล้วแก
ๆมิกว่ามิกอาจจะขึ้นแต่มันอาจจะแบบเบลๆหน่อยเพราะเรารู้สึกว่าเราอาจจะแบบ
หวั่นใจไม่ไหว ไม่ได้
balance ขาเราไม่ค่อยดีเด้อ
แต่เราออกกำลังกายอย่างนี้อย่างนี้ตลอด
จาก
จริงเหรอเรา
ทุกคืนไม่ใช่หรอ
งั้นเราไม่ได้ออกกำลังกายค่ะเต้น
balance ขาดีอยู่นะ เออฉันเห็นแบบส่วนทรงตัวด้วยขาถือว่าโอเคอยู่ ช่วงล่างเราแข็งแรง
กูออกกำลังกายค่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องนี้ไงมันได้เอววะเพราะว่ามาดูกันว่าความทรงตัวเราจะดีขึ้นหรือเปล่าว่าปกติแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ มึงก็อย่าไปติดมาสิ
เราสองใครก่อนใครก่อน
มิกก่อนเลยเอาคนที่อยาก
เออ
มึงเป็นพี่ที่ดี
แล้วว่าการฝึกมาหลายวันเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูพี่ครับการทำงานของมันก็คือใช้แรงดันใช่ไหม
ท่าน่ารักอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราอยากไปข้างหน้าให้เราเอนไปอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ไปข้างหน้าให้กดปลายเท้าลง อ๋อกดปลายเท้าลงแล้วไปถอยหลังนี่
ตรงข้ามไปข้างหลังคือกดส้นเท้า
เออ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกไม่ไม่ค่อยกลัวแต่ตอนนี้พอพี่เขาบอกว่าก้มหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มกลัวละ นั่งลง
คือมันได้แค่มันทำได้แค่ขย
เอาแล้วนอนเลย
ได้แค่หมุนปลายเท้าอ่ะจำได้นะรู้สึกเคยเล่นเหมือนกันคือมันเหมือนกับว่าถ้าถ้าคุณขยับตัวไปข้างหน้าหรือขยับตัวข้างหลังมันจะไปอีกทางหนึ่งเลยไง
มีนาโน
มันทำได้แค่ขยับปลายเท้าเฉยๆแบบ
มีนาโน
อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเกร็งขามากเพื่อขยับแค่ปลายเท้าตัวมันห้ามขยับ
จริงมิกอาจจะแบบอยากจะมาแค่เล่นน้ำเฉยๆในสระน้ำเลย
อุ้ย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 มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะพูดเดี๋ยวไหวแล้วพี่
เนี่ยถ้าตัวเอียงไปข้างหน้าก็จะคว่ำ เนี่ยตัวเอียงข้างหลังปุ๊บล้มเลย ขำเขาขำเขาเดี๋ยวรู้ของตัวเองบ้างหรอก เนี่ยพอตัวเอียงข้างหลังล้ม ตอนนั้นไปเล่นก็ล้มหลายรอบมากไม่ได้สำเร็จสักทีหรอก
ลำ
มันยากอยู่อะ ต้องเป็นคน balance ดีนิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบว่ากล้ามเยอะจะทำได้นะมันต้องเป็นคน balance เก่งๆ แล้วคือน้ำเป็นน้ำทะเลด้วยไงมันเล่นแล้วมันกับแบบมันเข้าหูเข้าตามันเค็มมันแสบตา
โอ้ทำไม่ได้อ่ะ คือสมมติว่าตอนที่แบบเขาบอกว่าให้เรากดเท้าไปอย่างงี้ใช่ปะแต่พอไอ้มันมีแรงดันอ่ะต้านไม่อยู่จ้ะ
เออ เออ
มันทำไม่ได้อ่ะแล้วก็แบบว่ามันไม่อยู่ balance อย่างเงี้ยให้มันขึ้นอ่ะมันแบบมันจะแบบน้ำลมอะไรสักอย่าง
เออ
มันก็เลยแบบไป อย่างงี้อย่างงี้แต่ว่าครั้งแรกแต่ครั้งแรกมันทำได้เฉยเลยนะ
เออ เอาซึ้งนะ แต่ถ้า
อันแรกอะทำได้เฉย
หรือว่ามันเก่งไปหรือเปล่าก็เลยไม่ได้
แล้วมันแบบมันมันเหนื่อยด้วยแหละแล้วมันแบบเริ่มล้มหลายรอบแล้วแล้วมันแบบมันเริ่ม
เออ
balance ไม่ดีอะถ้าแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะสมดุลร่างกายที่ดีอะนะจะเล่นง่าย
อ่ะ
แต่เผอิญว่า ไม่ค่อยดี
ต้องพูดเป็นผู้ที่เอาที่ดูสังเกตนะเพื่อนที่เล่นได้คือผู้ที่เล่นโยคะเก่ง
เอามีหมวกด้วยอ่ะ ทำไมครั้งนี้มีหมวกอ่ะ อ๋อลืมตะกี้ลืม
แซวเธอไปเยอะมากนะมิก
มันแซวฉันมาเยอะมากหรอคนอย่างฉันน่ะ ไม่ย้ำเติมใส่คนอื่นหรอก
เสียง
ดังมาก
ฉันว่าฉันกรีดดังแล้วนะ
ตลกอ่ะ
เขาบอกว่าตอนที่เอิร์ธยืนในน้ำอ่ะนิ่งแล้วแต่ขึ้นมาเหนือน้ำมาเก่งไม่ใครใครก็เก่งป้า <laughs> ไม่ถนัดจริงแบบนี้
เห็นไหมตัวเขาตรงมากเลยครับขยับแค่ขา
เฮ้ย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  ลูกเล่น
ปีนี้เขามีลูกเล่นจ้า เรียกเขาว่าไอรอนแมน
เก่งมากอ่ะคือเป็นไอรอนแมนจริง
ยากอยู่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ก็ ถ้าฝึกดีๆอ่ะ
มันต้องมีเวลานิดนึง
ก็น่า เออก็น่าจะทำได้แต่มีก็ทำได้แน่นอนไปมี
ภาพที่เราคิดไว้ตอนเล่นเป็นอย่างนี้ไหม
เหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้แหละ ก็ไม่ได้คิดว่าเออจะเป็นอย่างนี้หรอไม่เคยคิด
ไม่ผิดคาดไม่ได้ไม่ได้คิดได้สูงขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะได้ด้วยจริงๆอ่ะไม่คิดว่าเออน่าจะอยู่ในน้ำแหละ
อ่า อ่า
แต่เออน่าน่าจะไม่ได้
เมที่ไม่เทปตัวเอง เม
ทีดิบรถเอาใหญ่เลย
เออ
ให้มิกลองทำก่อนถ้ามิกทำได้เออทำอ่ะ
อ่า มาเดี๋ยวมิกจะทำการทดลองอ่า experiment อีกรอบหนึ่ง
ไป อีก อีกรอบหนึ่งปาใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อย
พี่เอิร์ธเป็นไงคิดว่าเขาจะได้ไหม
เขาดูมุ่งมั่นและเขาดูเรียนรู้ไวเขาน่าจะทำได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นอ่าไม่อ่ะอ่ะ
เกือบได้ละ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  หลังตรงไว้หลังตรงไว้
เฮ้ยได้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 
หนีบเป้า เออเก่งเก่งทำได้ เออ
เล่นเลยมิกเอาเต็มที่เลย เขามีลูกเล่นเขามีลูกเล่น ดอยเลยถึงห้าโมงเย็นเออ
สูงสูง
เอาอีก สูงไงเล่นนะ เลยไปพุงเลยพุง
ฉันชอบเอาแบบดาวเสาร์ไปบังเป้า <laughs> มันเป็นดาวแต่ว่าเป็นดาวเสาร์ด้วยนะ เออเก่ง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 ทำได้แล้ว
เออ
โอ้สูงเลยรอบนี้
เฮ้ยสูงอีกสูงอีกเอ้ยดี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 เอาอีกเอาอีกเฮ้ย
ปล่อยใจฝันปล่อยใจฝัน
เฮ้ยคุณทำดีมากนะ
เอิร์ธบอกว่าถ้าเกิดมิกทำได้เอิร์ธก็จะทำให้ได้
ถ้ามิกทำได้เออทำอ่ะถ้ามิกทำได้เออทำอ่ะทำอีกรอบนึงไม่ได้แปลว่าทำให้ได้
อุ้ยแต่รอบนี้มันง่ายกว่ารอบที่แล้วเพราะเหมือนเรา เห็นเขาเล่นแล้วเรารู้ trick แล้วว่ามันเล่นยังไงประมาณนั้นอะไรเงี้ย ใช่เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นการ challenge ของพี่เอิร์ธรอบที่สองเรามาดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำภารกิจแห่งจักรวาลนี้ได้ไหมเอิร์ธ
จักรวาลเลยเหรอ
Do you want to do this
ได้แฟนคลับก็ไปตัดว่าเมื่อพี่กระเทยสอนมิกอย่างเงี้ย
และพี่กระเทยคนนั้นก็คืออานนท์โปรดิวเซอร์เราไม่ก็บอกเลยว่าคาดหวังนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เราไม่ธรรมดาเออ
เออ เออพี่เราคือคนที่แข็งแรงเล่นกีฬา extreme
ดำน้ำดูปะการังกระโดด skydive ได้ขับรถแทรกเตอร์ขับรถวิบาก
เออ
drift รถได้อันนี้ก็มัน easy ไปเลยอันนี้พูดจริง
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เก่งครับ
ปล่อยใจฝันปล่อยใจฝันได้แล้ว
ไปแล้วได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยถอยหลังถอยหลังเออลอยไปลอยไปสูงสูงสูง
ถอยหลัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หลักๆคือ balance หลังกับขา แต่จริงๆคนตัวสูงอะเล่นอันนี้ยากพูดเลยมันแบบ
ไอเราก็นึกว่าลีลาดาจะโชว์ของ
โมเมนตัมร่างกายมันไม่ค่อยได้ ก็ถือว่าสูงแล้วเก่งแล้ว
เหมือนนี่ไม่ได้แกล้งนะนี่ก็
จอยอีกแล้ว
จอยนะ
จอยเยอะเออ
ทำได้ปุ๊บจอยปั๊บแหละนะไม่ไม่มีอะไรหรอก
จอย ตอนแรกจะ anti นิดนึง
จะแบบโอ๊ยทำไมต้องเลือกอันนี้ด้วย
เออ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำเหมือนทำทำเหมือนใช่
กูเจอ drift รถ ที่กูเจอรถวิบาก เล่นดีหูสามาหูไม่ใจเลยเอ้า เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะ
อะไร
เอิร์ธ อะไรบ้าง
เสื้อขาดเลย
ขาดเลยเหรอ
เออไม่ได้หลุดขาด
ยังไงบ้าง
จับตาไหลอึกอยู่เหมือนกันมันก็ทำได้นะถ้ามันแบบว่าตั้งใจดีๆอ่ะก็ครูฝึกเขาบอกบอกทิ้งมาว่า ไม่ให้มองน้ำให้มองไกลๆให้มองสิ่งสารสัตว์ที่อยู่ตรง
ก็เลยหันมาที่เราอย่างเงี้ยเหรอ
พวกฉันคงเป็นฟลามิงโก้สินะ
เป็นคาปิบาร่า
คาปิบาร่า
เขาให้มองไกลๆ
เออ
เราจะได้ไม่โฟกัสเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันฟรีมากก็ได้แต่ก็ก็ยากสำหรับเอิร์ธอะปกติแล้วเอิร์ธจะเล่นอะไรก็ต้องแบบได้เลย
เออพอแบบเออเล่นแล้วไม่ได้เลยเออก็เลยไม่ชอบอย่างเงี้ย
ได้เลย
เออ
ก็นิดหนึ่ง
ข้อจำกัดของการเล่นไอไอรอนแมนของมิกคือมิกกลัวความสูง
อ่า
พอมันไปสูงแล้วมันมองมันเห็นนะเขาแต่ว่ามันรู้แล้วว่าตอนนี้มันสูงมันก็เลยแบบใจมันไม่ดีแล้ว
ใจใจมันวิว
เออแล้วมันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเห็นเรือเข้ามาใกล้กลัวเหลือเกิน
เออ
กลัวมากว่าน่าจะฟาด
เออ
มันก็เลยแบบใจเป้วเลยเวลาเรือเข้ามาใกล้ๆไง
ก็เลยต้องระวังตัวมาก
แต่ว่าแต่ว่าฉันควบคุมทิศทางได้แล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่า
เก่งมากเลยค่ะ
เออ
เก่งสุดๆเก่งแบบ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้เป็นยังไงบ้างที่อามิกได้ตามใจตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยวันนี้
อ้าวอ้าวทุกคนรอได้ก็ถือว่าเล่นนานอยู่เหมือนกันแต่เหมือนแป๊บเดียว
เออเหมือนแป๊บเดียวเองอ่ะคือฉันน่ะสนุกมากวันนี้ว่าฉันได้เหมือนแบบ มันเป็นเทปของมิสเตอร์โยสักที เว้ย
ก็ให้เขาสนุกเต็มที่ตอนแรกว่าจะแบบเออไม่ไม่เล่นดีกว่าจะได้ให้มีเวลาไปให้น้องไปเลยอะไรเงี้ยเวลาของเอิร์ธที่เอิร์ธซ้อมอะไรเงี้ยแต่พอเล่นได้ครั้งนึงอ่ะมันก็จะอยากเอาอีกอ่ะอยากจะสูงอีก
มันจะแบบอยากเอาชนะเออ
อยากจะอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสจะมาไหม
อีกชอบ
มาอีกโอเค
เอออะ
มา
เอ
มา
อ
เอาล่ะเอาล่ะวันนี้แล้วก็พอหอมปากหอมคอพอแบบอิ่มหนำสำราญ
เออ เออ
ก็ฝากด้วยนะครับรายการ E.M.S Earth Mix Space นะฮะตอนนี้เขาเปลี่ยนวันออนแล้วนะฮะเป็นวันศุกร์นะครับผมแต่เวลายังเหมือนเดิมหกโมงเย็
อ่าออนที่ไหน
น YouTube GMMTV ครับ
ใช่ครับผมและที่สำคัญวันนี้เราจะแบบ ไม่มีแรงตื่นมาทำงานเลยถ้าเราไม่แนวนอนที่โรงแรมดีๆนะครับขอบคุณโรงแรมรามอินทรานะครับ Beach Resort and Spa ครับผม
เราเป็นตรา
ขอบคุณครับ
เราเป็นตรา
สำหรับ อี พีหน้าถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมตอนนี้บ๊ายบา
bye bye สมมติสมมติว่าผมเนี่ยตกน้ำแล้วใส่อันนี้อยู่ผมมีความสงสัยว่า
ย
ผมจะว่ายน้ำยังไงขึ้นฝั่ง หรือว่าเราจะทรงตัวยังไง
มันมีแรงดันน้ำอ่ะแล้วก็นอนแล้วก็ดัน
แล้วนอนยังไงล่ะพี่นอนนี้
นอนนอนคว่ำ
เอาวิดีโอวิดีโอ
เพราะนี้มันมีโฟมอยู่มันจะลอย
แล้วหน้าผมก็จมน้ำ
ใส่ชูชีพเราก็เงยหน้า
ชูชีพเขาไม่จมอ่ะเออใส่ชูชีพไอ้หนู
ไม่รู้ว่าคือเห็นว่าตัวเองแบบดันน้ำนั้นหน้าเรา
อ่าวันนี้ก็น่ารักนะครับผมเป็นตามมิกเนาะ ก็ไม่คิดว่ามิกจะเลือกอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะเออมันดูเป็น adventure ดูเหมือนจะเป็นพี่เอิร์ธเลือกมากกว่าแต่มิกก็เออมาฉีกมากมาเลือกสิ่งนี้นะแต่กว่าทำได้ดีเหมือนกันนะทำได้ดีกว่าพี่เอิร์ธอีกอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเหมือนเลือกมาแล้วไงอยากลองจริงก็อยากจะฝึกจริงๆอยากจะเรียนรู้จริงๆแล้วก็เราทำออกมาแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับผมถือว่าฝึกแป๊บเดียวได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยนี่เคยไปเล่นมายากเหมือนกันนะไม่ได้ง่ายๆเลยนะมันต้องมีความทรงตัวที่ดีถ้าคน balance ไม่ดีเนี่ยจะแบบว่า ลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยยิ่งเราเป็นคนตัวสูงๆด้วยนะสูงร้อยแปดสิบหกอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันแบบจะมา balance อย่างเงี้ยมันค่อนข้างลำบากมากเลยอะไรเงี้ยเออมันแบบมีหาจุดศูนย์ถ่วงไม่ค่อยถูกว่าตรงไหนดีนะที่จะเป็นจุด balance อะไรแบบนี้ถือว่าน้องทำออกมาได้ดีมากตอนแรกคิดว่าเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธอาจจะทำได้ถ้าฝึกอีกนิดนึงจะทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าเอิร์ธอาจจะพอสูงแต่เขามีกล้ามขาที่แข็งแรงมีร่างกายที่แข็งแรงน่าจะแบบว่าทำออกมาได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยอืมแต่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วทำขนาดนี้อืมแล้วก็ชอบความเล่านิทานนะตอนแรกเอาคำมาเล่านิทานอะไรเงี้ยมันเป็น skill ของการเหมือนฝึกของการเหมือนกับแบบฝึก creative อะครับผม creativity ในการฝึกในการเอาคำมาแล้วก็ชุดคำมาแล้วก็ฝึกฝึกฝึกเล่าเล่าว่าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาสถานการณ์ล่วงหน้าแล้วมีไหวพริบได้แค่ไหนในการดึงคำแต่ละคำมาใช้อะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเก่งนะแต่จะมีเรื่องเรื่องจะค่อยๆไม่ค่อยเป็นทางเดียวกันเท่าไหร่นะฮะรู้สึกจะว่าเรื่องเนี่ยจะออกทะเลไปซะส่วนใหญ่ <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเคน่ารักดีขำๆนะครับผมไม่มีอะไรมากอ่ะวันนี้ถือว่าประมาณนี้แหละดูแล้วก็เฮฮาเอิร์กอาร์นะครับเพราะ อี พี หน้าเดี๋ยวเขาจะมีคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะถามว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราจะอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีให้ตอบดีๆอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้ว่าหัวเราะกันใหม่ครับ อี พี หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ